ครับสวัสดีครับ ขามมาแล้วครับ ยาขามน้ำครับเอ้า เป็นคือยาขามน้ำมาครับบัดนี้ แอดขามมาแล้วครับเอ้าบ่อยู่เลยครับบัดนี้ ดิ่งเลยครับของแอด อยู่บ่ ไม่สิบ่อยู่ครับเบิ่งทรง สิเลียนน้ำแล้วครับสิทีมฝูงขามน้ำของแม่เพ่นแม่เตาะไปก่อน ไปน้ำงัวเจ้าของก่อน ส่งสิบ่อยู่ครับ มาแล้วครับ โอ้ ไปเอารถอยู่ครับ ขึ้นมาก่อนครับต้องมาน้ำก่อนส่วนฝูงของแม่ตอแม่เพ่นก็ขึ้นมาแล้วครับเมื่อกี้เนี่ย อันนี้ก็ต้องฟ้าวครับ มานำงัวครับเดี๋ยวจะลงเขาเพิ่น ครับ ไปหาบ้านลงพุ่นละครับ จุดนัดหมายครับ จะเจอกันหรือเปล่าครับอาจบ่เจอกันจะได้เลี้ยงคอกเดียวครับ ทางเดียวครับ ของแม่ตอแม่เพ่นก็ลงปูนไกลๆเป็นครับ อาจจะมองไปเห็นครับ ก็จะต้องลองเลี้ยงล่อเพื่อนอยู่จังน้อยเหมือนกันครับ ว่าจะเจอกันบ่ บ่เจอก็สิเลี้ยงคนเดียวครับมื้อนี้ อากาศก็พอได้อยู่ครับบ่ร้อนปานใดครับ ลมเย็นๆครับ ไปเรื่อยๆครับ เลาะทางไปเรื่อยๆครับ ริมถนน ล่าก็มีแลนอยู่ครับ เป็นเส้น จากร้อยเอ็ดครับ ไป สุรินทร์ครับ เส้นสุวรรณภูมิไปรัตนะนะเส้นนี้ เจ้าเขาปลาบ่ล่อเพื่อนเลยครับ เนี่ยได้หน่อยครับ เจอกันนะบุนี่ครับ เป็นจังซี่ ลงมานี่บ่มีหยังครับย่างอย่างเดียวครับ ต้องมาดักหนาครับเนี่ยออกมาดักหนาไว้ ออกมาจากถนนพุ่นแล้วครับ ลงมา ดิ่งเลยครับ สิย่างไปจน คิดว่ามันสุดครับเพิ่นจังสิกิน นี่มัน บ่ทันได้สุดหรอกครับ สุดอยู่ป่าเขาครับบ่ให้ไปครับ ก็จะดักไปครับเนาะ ให้เพิ่นกินอยู่นี่ก็สิเลี้ยง รอเพื่อนอยู่นี่ครับเนาะ เลี้ยงรอเพื่อนนะครับเนาะ อยู่ตรงนี้ก่อนคอกเดียว ว่า ถ้าไม่มีเพื่อนเวลาเลี้ยงในป่าวัวจะ ตื่นตกใจได้ครับเนาะแล้วก็จะวิ่งนะ วิ่งก็ลำบากครับ มี ที่นาเยอะมีข้าวมีอะไรเยอะครับนะ เลยต้องหาเพื่อนครับเนาะ ถ้าเลี้ยงคอกเดียวก็ ต้องระวังฮะ อย่าเข้าป่าลึกครับอยู่ที่กว้างเป็นใช้ได้เนาะ โอเคครับนะ คลิปนี้ก็ รอเพื่อนไปก่อนครับถ้าไม่มีเพื่อนก็อาจจะเลี้ยงคอกเดียวครับนะ คลิปนี้ก็ จำนี้แหละครับนะ ถ้าเพื่อนอยู่แถวๆนี้ล่ะ จะเจอบ่บ่เจอก็คอกเดียวครับ คือเก่า ครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเป็นกำลังใจครับเนาะ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ